งานแรกหลังอิสระอดีตนางเอกช่องสามประเดิมลงจอช่องคู่แข่งมาแล้วมาแล้วโผละครเรื่องแรกหลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระของนางเอกคนสวยเดียร์น่า ฟรีโป้คือผลงานแนวดราม่าเข้มข้นที่ชื่อว่าวิมานสีทองของค่ายพอดีคำทางช่องวันสามสิบเอ็ดโดยเรื่องนี้เดียน่าจะประกบกับพระเอกลูกรักช่องวันอย่างฟิล์มธนภัทรและการลงจอละครเต็มๆครั้งแรกของนาน่าสวรรยาเรียกว่าแค่แคสติ้งก็น่าดูสุดๆโดยวิมานสีทองเริ่มต้นถ่ายทำกันแล้วสำหรับวิมานสีทองสร้างจากบทประพันธ์วิมานไฟของกฤษณาอโศกสินสร้างมาแล้วหลายเวอร์ชันซึ่งเวอร์ชันล่าสุดที่ผลิตใช้ชื่อว่าเลภูมิเรศนำแสดงโดยป้องณวัฒน์และพิมพิมมาดารอติดตามชมได้เร็วๆนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ด